คลังชะลอหั่นงบโครงการประกันรายได้ข้าว ชาวนาน้ำตาร่วง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บอสนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาตาม เกี่ยวกับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นะครับซึ่ง ก็นับวันใกล้จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้วนะครับ ซึ่งจากการประชุมบอร์ดธกสนะครับนายอาคม นั่งหัวโต๊ะประชุมบอร์ดธกสยังไม่เคาะประกันรายได้ข้าวตามมตินบข วงในเผยกังวลใช้วงเงินงบประมาณสูงกว่าปีก่อนเกือบสองเท่า หวั่นดันหนี้สาธารณะพุ่ง รอกระทรวงพาณิชย์ส่งครม.ตัดสินใจภายในเดือนตุลาคมนี้ สีส่อแววหั่นวงเงินต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าสอง แสนล้านบาทนะครับ ซึ่ง แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังนะครับเปิดเผยว่า นายอาคมเติมพิทยไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการบอร์ดธกสนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งธกสได้เสนอกรอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า กรอบวงเงินรวมกว่า หนึ่งจุด ห้าสอง แสนล้านบาทตามที่คณะกรรมการนโยบายข้าว และบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขเห็นชอบไปแล้ว เพื่อเป็นการเตรียมการไว้เพราะหากได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีครม.แล้วนั้นธกสจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรได้ทันทีนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ บอร์ดธกสยังไม่ได้มีมติเรื่องดังกล่าวเนื่องจากมองว่าวงเงินในการประกันรายได้ข้าวปีนี้ตัวเลขค่อนข้างมากสูงกว่าปีที่ผ่านมาเกือบสองเท่าซึ่งจะมีผลต่อสัดส่วนหนี้สาธารณะที่จะทำให้หนี้เพิ่มขึ้นสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไปมากดังนั้นจึงจะรอให้ครม.เห็นชอบก่อนเนื่องจากช่วงนี้รัฐบาลกังวลเรื่องหนี้สาธารณะแม้ว่าล่าสุดจะมีการขยับกรอบเพดานหนี้สาธารณะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามแต่หากรวมความช่วยเหลือดูแลประชาชนจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ที่จะออกมาเพิ่มเติมและกลไกในการตลาดที่เข้ามาช่วยเหลือสินค้าเกษตรต่างๆหนี้สาธารณะก็อาจจะใกล้เคียงกรอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นเพราะระยะต่อไปยังมีมาตรการที่จะต้องช่วยเหลือเกษตรกรเช่นดูแลเรื่องภัยธรรมชาติชดเชยต้นทุนการผลิตและอื่นๆอีกหลายรายการนั่นเองนะครับ ซึ่ง การประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ทับหกห้า นะครับที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นโครงการของพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่การหาเสียงมานะครับเสนอ ใน นบค อนุมัติกรอบวงเงินนะครับนบคก็อนุมัติเรียบร้อยนะครับตอนนี้ทางบอร์ดธกสนะครับที่ประชุม บอร์ดธกสแล้วนะครับยังไม่อนุมัติ เพราะ วงเงินนี้นะครับอาจจะมีการหั่นงบตัวนี้ลงอีกนะครับซึ่งกระทรวงการคลัง จะ ได้ทำต่อไปนะครับ รอครม.อนุมัตินะครับและความเห็นจากกระทรวงการคลัง คืนไปถึงครม.นะครับก็ติดตามดูสถานการณ์นะครับหาก โครงการประกันรายได้ยังไม่มีผลนะครับเกษตรกรก็มีสิทธิ์ลำบากเพราะว่าราคาข้าวก็ต่ำอยู่ณช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม